ตื่นหรือยังคะ มึงกัดหนาบ่น่ะตื่นหรือยังเอ่ย ตื่นหรือยัง
พี่น้องบอกพี่น้องบอกว่าครับ
อะดึงดึงปึดึงดึงปึอะดึงดึงปึน้ำท่านอาบอยู่ค่ะ น้ำบ่ดันละอาบดูค่ะ
ค่ะ
บ่ต้องหอมอะตุจ้าหน่อย
คนมาสแกนหรือเปล่า
ตุจ้าหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ วันใหม่จะไปโรงเรียนแล้วนะคะ
ฟังฟังสิ
วันใหม่จะไปโรงเรียนแล้วนะคะสามจุกค่ะโอ้ อันนี้กินข้าวเพิ่งอิ่มค่ะ
โอ้ย
กินข้าวเพิ่งอิ่ม
นั่งไง
อีหยังเบ้ไอก็อยากไอน้ำบ่ลูก เบ้ไอก็อยากไอน้ำบ่ ทุดอีดาไหม อีดาจะไปโรงเรียนไถบ่ฮะ อีดาจะไปโรงเรียนไถบ่
ไปโรงเรียนศูนย์ใกล้ๆนี่จ้า
ไปโรงเรียนศูนย์นี่บ่
นั่งกลมอุ้มลุ่มอุ้มลุ่ม
ยังก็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 
อายิ้มหวานๆหน่อยค่ะ
ผมมึงเนี่ยผมทั้งหลังมาเกิดค่ะ
แงกมาพี่ ตุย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 ตะลุยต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 ะลุยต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 ะลุยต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 ะลุยตุยตุย อร่อยไหมลูก
กินน้ำบ่
อร่อยหรือเปล่าคะ อร่อยหรือเปล่าคะ กินน้ำเย็นอร่อยไหมคะ
สุดนะ ไหนยืนตรงให้เบิ้งกันนะลูก
อ่ะแถมต้อง หัว หัน ซ้าย หลานได้จวงเก็บมาให้เป็นผงปุ๋ยอะล่นใส่สูตรประจำเลย เขายังบ่อื่นเงินซื้อเนาะลูกไฟเพิ่นมาน้องพูกน่ะไปเมื่อนั้นเขาห่อไป
อุ้ยเป็น
สูตรนั่นล่ะสูตรนี่สูตรนั่นล่ะสูตรนี่ไม่ใช่จีใจยังก็เต็มอึ้งเลยไม่ใช่จีอ้วนเต็มอึ้งเลยไม่ใช่จีอ้วนอ๋อ อ๋อแถวตรงแถวตรง
กัดขาปูลก
โอ้ยยุงเหรอนี่ก็ตุ้มยุง น้ำแขนน้ำสียุงมากมาอีน้องน่ะ ขากูน่ะทุกขึ้น มีแก้มในแห้งเป็นอาทิตย์แล้วจะยุบมึงเลย
เออ
นุงกัด
ยุงชอบถ้าได้ไปคือกันเด้
เลื่อนไปลอยนี่นี่โอ้มีเงินใส่ซอง
ไปเปลี่ยนสุดเอาบ่ จ้า
เห็นหมดถือหมดเอาเอาเอาลืมบุญเขาเจ้าจะ
ไปค่ะ
อาจจะจ้าสวยๆทุย่ายายจิตหน่อย
ทุจ้าหน่อย
อะตบมือให้ยายจิตดูหน่อยจ้าเป็นตบมือก็เป็นอะตบมือแตะแปะตบมือแปะแปะอะทุจ้าแบบนี้ทุจ้าสวยๆทุจ้า
จ้าเป็นระบอนั่นจ้าเป็นระบอ
ส่งกระดาษไปให้หยัง
สวยๆค่ะ
บอ
นี่แต่อันเจ้า
เดี๋ยวเด้อ
ไปใส่
คิดไปแล้ว
ทำไมไม่ไปกับอันนี้แต่บ๊ายบายอันนี้หน่อย
อันนี้ไปทำงานหาตังค์ซื้อหม่ำ
บาย บายบาย อ้าววิวนั่งแบบสวยๆเลยค่ะ เนี่ยไปหาอาบเลยแม่
อ่ะถ่ายรูปหวานๆหน่อยยิ้มหวานๆหน่อยอ่ะยิ้มหวานๆหน่อยค่ะ
นี่จะเขิน
<laughs>
ทานสองสามหมื่นนี่จะเขิน
สามจุก
อ่ะตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะน่านน่านกลมลงกลมลงกลมลง
<laughs>
กลมลงกลมลงกลมลงตบมือแปะแปะนะลูกจ้ะ อ้าต้อง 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 ยิ้มมาลง จะเงียบไปยัง ว่าขับรถหน่อย
กลมค่ะกลมแน่นะลูกใจอย่ากลมเอียงกระดอกกระเดีย
เนาะน่ะน่ะ เขินละสิ เขินละสิ เขินละสิอ่ะแท้ต้อง แท้ต้องจะตีนนุดลงเลย <laughs> เขียวเวียงเขียวเขียวเวียงเขียวเฮียตืมเนี่ยยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อยโอ้โหยิ้มหวานนะ
คือยิ้มขี้ลายแท
ปากกว้างแท้เนาะ
้ คือยิ้มขี้ลายแท้
เอ อยิ้มเขายิ้มเขายิ้มหน่อยๆอ่ะมันหัว อ้าปากหัว
<laughs> โอ้ย เบิร์น มันจะข้อหักมันจะข้อหัก
ยิ้มสวยๆเขาไม่ให้อ้าปากค่ะ อันนั้นเขาว่าหัวไม่ใช่ยิ้มค่ะเอายิ้มหวานๆอันอย่ายิ้มอ้าปากกว้างค่ะ
กุลสตรีไทยไหมยิ้มแบบกุลสตรีไทย
คุณรัสติแต่ยิ้มสวยๆวาย
อ๋อ
อุ้ย ไอเหรอคะอุ้ย ไอเหรอคะ อายิ้มหวานหน่อยค่ะ ยิ้มหวาน <laughs> ก้มลงไปอย่างนี้ หุ่นขากับซอนแนง เอาตบมือแปะๆสั่ง ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะเอา พัก เอาพักกาดขาวได้เห็นไหมนั่นซุ้มหนาโลกนี่ ห้ามได้ไปซื้ออยู่เอามาอีน้องไว้ไปซื้อห้ามมาให้ก่อน
ให้ช่างกิโลดูหน่อย
ได้กิโลคะ
ไหน ปล่อยติล่ะ
เจ็ดกิโลครึ่ง
เจ็ดโลครึ่งโอ้ปล่อยเลยว่ะ
ขึ้นอีกครึ่งหนึงแล้วมื้อนั้นอเล็กสั่งได้เจ็ดกิโล
มา มาเลิกหาขีดบ่ขึ้นหาขีดบ่
เฉพาะหน้าเฒ่า หน้าเฒ่าบื้อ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 
ผมจุกออกแล้ว หน้าเฒ่าได้ใจเนาะหน้าเกินอายุ
หน้าแก่เหมือนคนแก่เลยไม่เหมือนเด็กทารกเลยค่ะ เด็กแก่แล้วค่ะ
นึกว่าเด็ก
ถ้าเป็นเด็กแก่เลย
นึกว่าเด็กหน่อยอนุบาลเนาะนึกว่าซุ่มเรียนอนุบาล
ได้เสือพี่แห้งกันว่าไม่ได้อ่อยนุ่งอนุบาล
ให้มันนั่งได้ด้วยกันเลยนั่งกับยาง
น้องผู้นานนางอยู่นั่น
จาก
โคตรหอนทายสวยมัน โคตรนานเฮ้ยอะไร
ไป
บางงางบางงางมาละ บางงางบางงางมาละ
กระโปรงเปิดแล้วน่ะ ย่างมาผู้เดียวบ่
อืม
ไอ้ดิส
ท่านเตือนบ่
ซื้อแล้ว เอาหัวเขา
เอาลาคืนแม่ล่ะบ่อยากนอนไหม
เอาหัวเขาเนี่ย
โว้ย
โอ้ยจุกตาลูกกู
มัดจุกให้ลาไม่แน่นั่นผมลาออกบ่แล้วนั่น
ไปมัดแล้วมันเงื้องได้ทั้งขางมัดตัวเอวมัน
เอาพวกนั้นน่ะกินเขาวแม่นบ่ป้อนเขาวป้อนเขายังเอานอน
ท่านกินข้าวอยู่
ป้อนเขาจังนอนนอนลูกเนาะอ้วนตึงๆแก้มหนามันใหญ่เลย เอ้ยมีการมาขนเสบียงไปกินอยู่นะโอ้ไปกินอยู่ในบ้าน
นี่ไปใส่น้ำแข็ง
ได้ปิ้งไก่บ่
แบรนด์เมื่อหอดเกิบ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 
ใส่เกลือพร้อมลูก
เอาเกิบพ่อ
เอ้ยบ่มาเอาน้องเลยเนาะอยู่น้ำโพ
ว่าน้องบ่มึง ฮะ
คักขนาด
ว่าน้องบ่
เบ้อ
โอ้ยอะไรกินขนม
อืม <laughs> อิ๊ว
นั่งไม่ได้ไหมนั่งถ้าแล้วขนม
คนขนมเมื่อกินพร้อม
แล้วบ่เอาน้ำแข็ง
อืม เอาน้ำแข็งมันจังเย็น
เอาเมื่อหอดมันก็บ่ได้กินตัวมันหอน
เอาจักสามสี่ก้อนเอาไป
เอาสามสิบก้อนไปใส่กระป๋อกน้อยอันนี้แหม
ไป
ก็แล้วแต่
ย่างเมื่อบัดทีนี้ไปบัดทีนี้ย่างเมื่อ อืม <laughs> คักขนาดอ้ายเธอนี่คักขนาด หิวเขาวก็เขาออกมาขนเสบียงแล้วก็เข้าไป อีอ้วนนี่ยามใดสิเข้าไปในบ้านน้ำเขานี่ฮะไปเบิ่งทีวี อ่าน้อยส่ำนี้เขาบ่ไปนำเขาเว้ายาก อยู่นำอานี่ล่ะ อาได้เสียบลูกชิ้นในบัดทีนี้ เราก็เสียบลูกชิ้นเตรียมขายของตอนเย็นจ้า ไปเตรียมของกันค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย <laughs>